เคสของ Theranos ที่อยู่ในหนังสือเรื่อง Bad Blood เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นอะไรที่น่าคิดในแวดวงธุรกิจบ้าง
ประเด็นที่ที่คิดว่าน่าสนใจก็คือว่าตัววัฒนธรรมของ Silicon Valley เองอะค่ะ สตาร์ทอัพทุกคนก็จะถูกบอกว่า เฮ้ย คุณต้อง fail fast fail early ก็ลองทำอะไรไปเลย อย่าไปรีรออะไรมาก บางคนถึงขั้นมีคำขวัญว่า go fast and break things เจอขีดจำกัดอะไรก็ทะลุกำแพงไป อย่าไปหยุด มันก็เป็นวัฒนธรรมที่ส่งเสริมให้เร่งเครื่องอะค่ะ สตาร์ทอัพโดย nature เขาคือบริษัทเกิดใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าเริ่มต้นก็ต้องขาดทุนไปเยอะๆ ช่วงที่ยังไม่ take off เพราะฉะนั้นลักษณะการลงทุนในบริษัทแบบนี้มันต้องรับความเสี่ยงอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็อีกอันคือคำว่า
อืม
FOMO Fear of missing out คือมันเหมือนกับว่าในในระดับนักลงทุนเนี่ย พอมี big name มาคนอื่นก็แบบต้องลงแล้วล่ะ
อืม
ไม่งั้นก็กลัวว่าจะตกขบวน
คุณเอในฐานะ วี ซี อ่ะมันมี pattern อะไรที่เป็นเหมือนกันหมดเลย เหมือนเป็น in common ในหมู่ที่อยากจะหาเงินจากนักลงทุนบุคลิกลักษณะเรื่องราว
ก็จริงๆผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องของการสร้าง personal branding อะครับ ก็คือ ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จ อายุยังน้อย
อ่า
drop out เปลี่ยนแปลงโลก พูดเก่งขายของเก่ง มันเป็น mix ที่จะทำให้
เออ เออ
investor ค่อนข้างประทับใจ เคย fail มา ไอ้ drop out เนี่ยเป็นจุดขายเลย เลือกความฝันมากกว่าการเรียน อารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะมันให้ feeling นั้น
อ่า
เรื่องของการกำกับการ ผมว่ามันทำให้เกิดปัญหาหลาย ๆ อย่างในการสตาร์ทอัพ เหมือนตอนสตีฟ จ็อบส์ที่เขาถูกขับออกมาจากบริษัท อาจจะเป็นตัวอย่างให้ founder เห็นว่าเกิดเรามีอำนาจน้อยในบริษัทเนี่ย เราอาจจะถูกถีบออกมาแบบสตีฟ จ็อบส์ก็ได้ มันก็เลยกลายมาเป็นการทำโครงสร้างพวก
อืม
voting มีอำนาจมากกว่าปกติ มันมีกลไกแปลกๆในเรื่องของการกำกับกิจการพวกสตาร์ทอัพอยู่
อันนี้มันเลยเป็นความเฉพาะตัวของวงการสตาร์ทอัพอ่ะ คือถ้าคุณไปลงทุนในบริษัทพวกนี้ แล้วถ้าคุณ hit jackpot อ่ะ คุณเจอแบบ Uber คือมันรวยไปเลยอ่ะ มันรวยไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย พอมันมีโอกาสหรือแนวโน้มที่จะเจอยูนิคอร์นอ่ะ คนก็เลยยอมรับการไม่ได้ยึดหลักธรรมาภิบาล มันเป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้วว่าลองวัดใจประมาณนึงดู ถ้ารวยก็รวยฉันก็ออกก่อน
อา
ฉันก็ขายหุ้นก่อนที่บริษัทจะเป็นปัญหาก็มองเห็นความสำคัญของการต้องตั้งคำถามที่มันแหลมคมแล้วก็เปิดกว้าง
เออ
แล้วก็มองเรื่องผลกระทบทางสังคมมากขึ้น
เรื่องของจริยธรรมทางธุรกิจ จริงๆในห้องเรียนนะเขาสอนเรื่องนี้หรือเปล่า
อันนี้ก่อนอื่นต้องสารภาพก่อนว่าตอนที่เรียนมีวิชานี้นะคะ แต่จำไม่ได้แล้วว่ามันสอนอะไรบ้าง แต่มันก็สะท้อนนั่นแหละว่าอะไรก็ตามที่อาจารย์สอนเนี่ย มันไม่ค่อยเกี่ยวกับโลกจริงเท่าไหร่ เพราะว่าในโลกจริงอ่ะสถานการณ์จริงมันซับซ้อนกว่าในตำราเสมอ จริงๆตอนที่เคยทำข้อสอบมันก็เป็น multiple choice ซึ่งพอมันเป็น multiple choice น่ะตัวเลือกเรามันดูง่าย มันไม่ได้ยากหรอกที่รู้ว่าอะไรคือคำตอบที่ถูกต้อง แต่พอมันอยู่ในสถานการณ์จริงเนี่ย บริบทมันไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปัญหาที่ซับซ้อน คือในเมื่อการทำอะไรที่เรารู้ว่ามันไม่ถูกจริยธรรม หรือมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมเนียมธุรกิจเนี่ย อันนี้พี่ว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะรู้ว่าจะทำอะไรกับมัน แล้วมันไม่ใช่แค่ซับซ้อนนะ
มัน
แต่เรามีวิธีการให้เหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำ
เออ
มันมีงานวิจัยในสาขานี้แหละ Business Ethics เขาก็ลองไปดูว่าทำไมผู้บริหารถึงได้ทุจริต มันมีหลายงานที่ชี้ว่าหลายๆครั้งเนี่ยผู้บริหารทุจริตเพราะว่า เขาจะมีการให้เหตุผลเช่นโกงตัวเลขเพื่อไปขอเงินกู้เนี่ยผู้บริหารคนนั้นก็จะบอกว่าฉันจำเป็นต้องเมคตัวเลขขึ้นมาเพราะว่าถ้าฉันไม่เมคตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวแบงค์ไม่ปล่อยกู้แล้วพนักงานฉันจะเดือดร้อนโอเคเราก็รู้แหละว่ามันไม่ค่อยดีแต่เราจำเป็นต้องทำเพราะว่าอย่างน้อยพนักงานเราเขามีงานทำต่อ
อืม อืมอืม
มันจะมีการ justify แบบนี้เนี่ยแหละคือจุดที่ทำให้การทุจริตเนี่ยมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆ
คิดว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยเราควรจะหล่อหลอมกันยังไงคะพี่ยุ้ย
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือความสำคัญของการมีกลไกคุ้มครองผู้ให้เบาะแส
อืม อืม
จริงๆแล้วกฎหมายปปชอะไรต่างๆก็มีกลไกคุ้มครองแต่ว่าคุ้มครองในระดับที่เป็นกรณีอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตนะคะแต่ว่ากรณีทั่วๆไปอยากมีกลไกคุ้มครองอะไรบ้างเช่นว่าถ้าเราออกมาเปิดโปงเรื่องนี้เราจะไม่ถูกไล่ล่าเราจะไม่ถูกบริษัทฟ้องร้องไอ้กลไกในระดับนี้เรายังไม่ค่อยมีเท่าที่ควรนะอันที่สองคิดว่าวัฒนธรรมในองค์กรเองก็สำคัญมากคิดว่า
อืม อืม
เรื่องพวกนี้ค่ะคือผู้บริหารต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อีกอันหนึ่งที่ผมว่ามันก็น่าจะคิดก็คือเรื่องการลงทุนอ่ะหลักวิชากับศรัทธาเรามองข้ามหลักวิชามันมีวิชาการคิดเรื่องการเงินอยู่ละแต่พอเรา
ค่ะ
อืม
ศรัทธาอะไรมากๆไม่เราหลงในกับดักบางอย่างเช่นมูลค่าที่เกินจริงเออเคลิ้มเขาจะพูดว่ากิจการเขามูลค่าเท่าไหร่เราก็ยอมอ่ะ
เคลิ้มเคลิ้ม อืมเคลิ้ม อื
อ่าซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องที่อ่าต้องควรระวัง
ม